สวัสดีครับ พี่น้องในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ และก็ศาลาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง นะครับ ในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ 2020 นะครับ วันนี้ผมปิยดนัย ปาละมะ จะมานำพี่น้องในการที่เราจะศึกษาเฝ้าเดี่ยวนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อ 14 ถึง 21 ในเช้าวันนี้นะครับผมจะให้หัวข้อว่าเท้าของท่านงามจริงไหม ให้เรามาอ่านพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันครับ
แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์ จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร และถ้าไม่มีใครใช้พวกเขาไป เขาจะไปประกาศได้อย่างไร ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ แต่ไม่ใช่ทุกคนได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น อิสยาห์ได้กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าได้เชื่อสิ่งที่เขาได้ยินจากเรา ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ ข้าพเจ้าถามว่า พวกเขาไม่ได้ยินหรือ เขาได้ยินแล้วจริงๆ เสียงของพวกเขากระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลก และถ้อยคำของเขาประกาศออกไปถึงสุดปลายพิภพ ข้าพเจ้าถามอีกว่า อิสราเอลไม่เข้าใจหรือ โมเสสกล่าวก่อนว่า เราจะให้เจ้าทั้งหลายอิจฉาผู้ที่ไม่ใช่ชนชาติ เราจะยั่วโทสะเจ้าด้วยชนชาติที่โง่เขลาชาติหนึ่ง แล้วอิสยาห์กล้ากล่าวว่า พวกที่ไม่ได้แสวงหาได้พบเรา เราได้ปรากฏแก่คนที่ไม่ได้ถามหาเรา แต่ท่านได้กล่าวถึงพวกอิสราเอลว่า ตลอดทั้งวัน เรายื่นมือต้อนรับชนชาติซึ่งไม่เชื่อฟังและดื้อรั้น
พี่น้องครับเป็นไงครับหลังจากที่เราได้อ่านพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ นะครับจากพระธรรมตอนนี้นะครับโรมบทที่ 10 ข้อ 14 ถึง 21 ไปด้วยกัน ซึ่งมีบทเรียนนะครับที่อยากจะให้เรียนรู้ ด้วยกัน 2 บทเรียนที่สำคัญนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ นำข่าวดี ประกาศออกไป นะครับ ในพระธรรมที่เราได้อ่านในข้อที่ 14 นะครับ แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร นี่กำลัง อาจารย์เปาโลกำลังบอกเรานะครับว่าเราต้องนำข่าวดีประกาศออกไป ข่าวดีนี้ก็คือเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์นะครับ ใน ข้อที่ 15 ได้บอกว่าไงครับ ในตอนท้ายบอกว่าเท้าของคนเหล่านั้น ที่นำข่าวดีมา ช่างงามจริงๆหนอ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เท้า ของเรา วันนี้ งาม จริงไหม คือการที่เราเองได้ใช้เท้า อาจารย์เปาโลได้พูดถึงเท้านะครับ ซึ่งเป็นอวัยวะ ที่เป็นเหมือนพาหะ นะครับ ไม่ใช่พาหะนำโรคนะครับ แต่เป็น พาหะในการที่เรานำเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนต่างๆ แต่แน่นอนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ก็มานึกนะครับว่าแล้วเราล่ะครับ ทุกวันนี้เท้าของเรา งามจริงไหม ในที่นี้เขาได้พูดถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับว่าเท้าของผู้ที่นำข่าวดีไปนั้นนะครับ ก็คือแท้ที่จริงอาจารย์เปาโลได้อ้างอิงนะครับ ได้ยกตัวอย่างนะครับจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 52 ข้อ 7 นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาและบรรยายสรุปได้ดังนี้ก็คือบรรยายถึงผู้นำข่าวสารไปประกาศกับคนยูดาห์ว่าการตกเป็นเชลยของพวกเขาได้สิ้นสุดลงแล้ว เปาโลได้นำคำกล่าวนี้มาใช้กับชาวยิวผู้ซึ่งได้รับพระกิตติคุณในยุคของท่าน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมเชื่อว่ายังมีคนอื่นอีกมากมายที่รอคอย ความจริงเรื่องราวของพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์และใครล่ะครับที่จะนำออกไป ถ้าไม่มีใครนำออกไป เขาจะได้ยิน เขาไม่รู้ เขาไม่เชื่อ เขาจะทูลขอ สิ่งนี้อย่างไร ก็คือหน้าที่ของเราทั้งหลาย ผู้ที่ได้ลิ้มลองได้สัมผัส ได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์แล้ว เราต้องนำข่าวดีนี้ออกไป และวันนี้นะครับ เท้าของเรา งามจริง หรือยัง ประการที่2นะครับ อย่ากลัวการถูกปฏิเสธ มาจากข้อที่16นะครับในตอนต้นกล่าวว่าแต่ไม่ใช่ทุกคนได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น และอาจารย์เปาโลก็ได้ยกในพระธรรมอิสยาห์มาบอกว่านะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าใครเล่าได้เชื่อสิ่งที่เขาได้ยินจากเรา นะครับเราเองบางครั้งในการที่เราออกไปประกาศ ไปทำภารกิจนำข่าวดี แน่นอนครับไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับได้ฟังและจะเชื่อ ง่ายๆก็คือไม่ใช่ทุกคนได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้นแต่ง่ายมากก็คือไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับหรือ ยอมฟังความจริง ขององค์พระเยซูคริสต์ที่เรากำลังประกาศกับเขานั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ดีครับพี่น้องหน้าที่ของเราคือการที่เราต้องประกาศทำส่วนของเราอย่ากลัวการถูกปฏิเสธ นะครับหรือบางครั้งอาจจะไม่มีใครฟังเมื่อเราออกไปประกาศอาจจะไม่มีคนรับเชื่อ แต่ท้ายสุดสิ่งหนึ่งเราได้หว่าน เรื่องราวของข่าวประเสริฐไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราเองอย่ากลัวแต่ให้เราตระหนักว่า ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ ถ้าเราไม่ไปประกาศ เขาจะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งในตอนนี้นะครับเราเองมีการหนุนใจในคริสตจักรของเราโดยเฉพาะในจังหวัดนนทบุรีเรามีการตั้งนิมิตเป้าหมายในการที่จะประกาศ ผมมักจะพูดกับพี่น้องนะครับว่าเป็นไงครับ ตายเป็นตาย ใครไม่ไป เราจะไปใครไม่ทำ เราจะทำ อาทิตย์หน้านะครับพี่น้องช่วงบ่าย บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับ เราจะออกไปประกาศในชุมชน อย่ากลัวนะครับว่าโอ้ยประกาศอีกแล้วกลัวจังนะครับอย่ากลัวแต่ให้เราเชื่อว่าเท้าของเราจะนำข่าวดีและเป็นเท้าที่งามจริงๆเนาะ นะครับทีนี้กลับมา ถึงการตอบสนองในเช้าวันนี้ก็มี2ประการที่จะเรียนรู้ก็จากบทเรียนนั่นแหละครับการตอบสนองอย่างแรกก็คือ เราต้องประกาศข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์ นะครับ แน่นอนที่ผ่านมาหลายๆเดือนในคริสตจักรมีการจัดอบ รมจัดประกาศ ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีพี่น้องบางท่าน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกิน 10% นะครับที่มาร่วมเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำไปซ้ำมา เพื่ออะไรอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกเราต้องประกาศ ข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์ เราจึงต้องเรียนรู้ในการเป็นพยานพูดถึงพระกิตติคุณเชิญชวนนำรับเชื่อ และเราจะต้องทำสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรียน ไม่ใช่แค่อ่านและก็รู้แค่นั้นแต่เราเองต้องนำ ตัวเรา นำข่าวดีออกไป การตอบสนองอย่างที่สองนะครับก็คือ เราจะไม่กลัวแม้เราจะถูกปฏิเสธ บ่อยครั้ง นะครับเราประกาศ อาจจะไม่มีคน ปฏิเสธเราก็ได้หรืออาจจะไม่มีคนฟังเราเลยก็ได้เพราะเมื่อก่อนเราเป็นไงครับประกาศโดยการแจกใบปลิว แต่ทุกวันนี้หนุนใจว่าเราควรจะใช้เวลานะครับในการพูดคุยเป็นพยาน แล้วก็มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อเขา แน่นอนคนไทยเราเป็นคนที่น่ารักไม่ค่อยปฏิเสธแต่ก็ฟังครับ ฟัง แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาฟังเนี่ยเขาสนใจหรือไม่สนใจจึงต้องมีการเชิญชวนและสอบถามนำรับเชื่อ แต่เราอย่ากลัวครับแม้สิ่งที่เราทำ อาจจะไม่มีใครสนใจไม่มีใครฟัง แต่เราต้องตระหนักสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เราเองทำ ในส่วนของเราอย่างเต็มที่คือประกาศพระเยซูคริสต์แล้ว นะครับ เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้พูดไว้นะครับใน พระธรรมโรม บทที่1นะครับข้อ 16 17 ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อและเพื่อความเชื่อตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ พี่น้องครับ อย่าให้เรามีความละอายหรือกลัวแต่ให้เรามีจิตใจที่กล้าหาญเพราะเราตระหนักว่าการประกาศข่าวประเสริฐคือการที่เราเองนำ ความรอด ความรักขององค์พระเยซูคริสต์ไปสู่ผู้คนอีกมากมายและคนเหล่านั้นเป็นไงครับเขาต้องการที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าแท้ ยิ่งถ้าเราเป็นคนที่ได้ลิ้มลองได้สัมผัสได้รู้จักกับพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์แต่ถ้าเราไม่ออกไป ต้องมองดูที่เท้านะครับ ก้มดูเท้าเราว่า เท้าเรางามจริงหนอ เหมือนอย่างพระคัมภีร์พูด น่าคิดนะครับ ดังนั้นนะครับขอพระเจ้าช่วยเราทุกคน ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีเท้าที่สวยงามและนำข่าวดีของพระเจ้าออกไป ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานความรักข่าวดีความรอดที่มาถึงเราทั้งหลาย ทุกคนที่ได้ยอมรับว่าเราเองเป็นคนบาปไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราจึงต้องการให้องค์พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราได้สัมผัส เราได้เห็นความรักของพระองค์และประจักษ์แก่ตาของเรา พระองค์เจ้าข้าดังนั้นอย่าให้เราละอายหรืออย่าให้เราขลาดกลัวในการที่เราเองจะนำ ความรัก ข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์ออกไปสู่คนอีกมากมายขอให้เราตระหนักว่าพระองค์เจ้าข้ามีอีกหลายคนที่ต้องการการช่วยจากพระองค์ให้เรารักในการที่จะประกาศเรื่องราวของพระองค์และเช่นเดียวกันขอพระเจ้าเสริมกำลังสถิตกับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ที่ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราจะได้รับการอวยพรการทรงนำจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระพรของพระองค์อยู่เหนือผู้ที่รักพระองค์เชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ พระองค์อธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนะครับถ้าเราเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นพระพร นะครับในการที่เราจะแบ่งปันและแชร์ออกไปแต่ยิ่งไปกว่านั้นอย่าลืมนะครับในการที่เราจะติดตามไม่ว่าจะเป็นนะครับช่อง YouTube นะคริสตจักรแสงสันติภาพแล้วก็ทาง Facebook Live นะครับที่จะมีการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็นการนมัสการในวันอาทิตย์หรือจะเป็นค่ำคืนวันอธิษฐานในการที่เราจะมีส่วนในการที่จะแบ่งปันนะครับแม้บางท่านยังไม่สามารถมาคริสตจักรได้แต่เราสามารถติดตามและมีส่วนข่าวสารต่างๆเหล่านี้ได้ต่อไปเพื่อเราจะเสริมสร้าง ซึ่งกันและกันและก็เติบโตร่วมกันต่อไป พระเจ้าอวยพรครับผม